สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตานะคะ วันนี้ทำกระเพาะปลาน้ำแดงจ้า อร่อยมากๆเลย วิธีการทำไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ Hi guys, welcome back to Tukata Thai Kitchen. Today I make the fish maw soup. It look like this kind of Chinese soup. Super delicious, easy to make. So if you're interested how to make it, just please follow me. I'm gonna show you step by step to make the fish maw soup. Let's go get started. มาดูส่วนผสมและเครื่องปรุงกระเพาะปลากันเลยนะคะ ก็จะมีกระเพาะปลาค่ะ อันนี้ตาต้มน้ำทิ้งสองน้ำแล้วนะคะ เวลาต้มก็ใส่ขิงแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเพื่อดับกลิ่นนะคะ มีผักชีจ้ะ อันนี้เป็นปูเนื้อปูนึ่งนะคะ มีน้ำตาลทราย อันนี้เป็นหน่อไม้ ไข่นกกระทา เห็ดหอมแช่น้ำนะคะ หั่น แล้วก็เป็นปีกไก่ จะเป็นช่วงไหนของไก่ก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ มีน้ำซุปค่ะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันนะคะ น้ำมันหอย เหล้าจีน ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ วันนี้ตามีก็เลยใส่ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ภูเขาทอง น้ำมันงา พริกไทย นี่คือส่วนผสมและเครื่องปรุงนะจ๊ะ Ingredient: Cilantro, fish maw already boiled two times until it's soft, bamboo shoot, crab meat, sugar, chicken wings, dry mushroom, quail eggs, bamboo shoot. This is white pepper, ground pepper, sesame oil, Golden Mountain seasoning sauce, thin soy sauce, Chinese cooking wine, oyster sauce. This is a cornstarch of tapioca flour is fine, and chicken broth. This all ingredient for today. Let's go get started. เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Let's get started. The first thing I'm gonna add the chicken broth. ใส่น้ำซุปลงไปเลยนะคะ น้ำซุปเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ It's a good boil. So I'm gonna add the sauce. The first thing I'm gonna add the thin soy sauce. ซีอิ๊วขาวค่ะ Oyster sauce น้ำมันหอย Golden Mountain Seasoning ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว Chinese cooking wine ก็จะใส่เหล้าจีนนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่เพื่อเพิ่มความหอม Sesame oil น้ำมันงานะคะ ใส่ลงไป เพิ่มความหอมเช่นกัน Sugar น้ำตาลทราย I'm going to add the fish maw เป็นกระเพาะปลาใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เห็ดหอมนะคะ Dry mushroom ใส่หน่อไม้ด้วยค่ะ bamboo shoot Quail eggs ใส่ไข่นกกระทาลงไปเลย You can add chicken wing ใส่ไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้มไปสักพักหนึ่งให้ไก่นุ่มนะคะ พอซุปของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ข้าวเหนียวโดยการใส่แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันผสมน้ำนะคะ แล้วก็คนให้เขาเหนียวเหนียว So the next, this is cooked well. The next I'm gonna add the cornstarch or the topioca with the water and stir until it's sticky. You see, cornstarch with the water. I add a little bit at a time and stir. You're gonna see the soup is sticky. คนไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่ใส่ ถ้าหยุดแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นก้อน เริ่มเหนียวแล้วเห็นไหม It starts sticky. It's supposed to be sticky soup. I want a little bit sticky. เอาละ รู้สึกว่าจะได้ที่แล้ว เห็นไหมคะ ทำไม่ยากเลยเนาะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก มันยุ่งยากตอนที่ต้มกระเพาะปลานี่เอง แต่ถ้าต้มกระเพาะปลาเรียบร้อยแล้วก็มาทำซุป ง่ายนิดเดียวนี่นะ จะออกเหนียวเหนียว It's sticky soup. It's well done. เสร็จแล้วค่ะ เอาละ เดี๋ยวเราไปจัดใส่ถ้วยรับประทานกันเลย กระเพาะปลาน้ำแดงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาเป็นแบบนี้ เครื่องก็เพียบพร้อมเลย มีทั้งไก่ทั้งไข่ทั้งปูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเนาะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ตาด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Fish Maw soup is well done, so super easy and delicious. So I hope you guys like this video. Please share this video to your friend and please subscribe my channel and come back to see my channel. I will have new recipe every week. And see you next time. Bye bye.